เมื่อ10วันที่แล้ว มีข่าวเล็กๆข่าวหนึ่ง ที่ประเทศญี่ปุ่น ข่าวที่ว่านี่คือมี ม้าแข่งตัวหนึ่ง เสียชีวิต ไม่ได้ถูกยิงตาย ไม่มีใครฆ่าแล้วก็ไม่ได้ตายคาสนาม แต่ม้าตัวนี้ก็ไม่ใช่ม้าธรรมดานะเพราะว่าชื่อฮารุอุราร่า คนญี่ปุ่นที่อายุสัก 40-50 เนี่ยโดยเฉพาะที่สนใจเรื่องการแข่งม้านี่จะ รู้จักหรือได้ยินชื่อม้าตัวนี้นะ ซึ่งดังมากเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ที่ดังมากนี่ไม่ใช่เพราะว่าเป็นม้าแข่งที่ ประสบชัยชนะ คว้าถ้วยมากมาย ตรงข้ามเลยนะ ฮารุเนี่ย แข่งมาเป็นร้อยครั้งนี่ ไม่เคยชนะเลยสักครั้ง แต่ผู้คนก็ประทับใจ หัวใจของฮารุมาก ตอนที่ฮารุแข่งใหม่ๆเนี่ย คนก็ไม่ค่อยสนใจหรอกนะคือเมื่อสัก ปี 47 ได้นะ 21 ปีมาแล้ว ตอนที่แข่งใหม่ๆเนี่ย คนก็ไม่ค่อยสนใจฮารุนะเพราะว่าแข่งทีไรก็ แพ้ทุกที แข่งมา10ครั้งก็แพ้ทั้ง10ครั้ง ตอนหลังแข่ง20ครั้งก็แพ้20ครั้ง แต่ว่าสิ่งที่ คนประทับใจฮารุก็คือ ฮารุเนี่ย เวลาแข่งทีไรเนี่ย เรียกว่า ทำเต็มที่เลยสู้ยิบตา ไม่มีคำว่า ถอดใจเลย บังเอิญก็มีหนังสือพิมพ์ ท้องถิ่นนะในเกาะชิโกกุเนี่ย เขาเห็น ว่าฮารุเนี่ย เป็นม้าที่ใจสู้นะ ก็เลย ลงข่าว เขียนเรื่องราวเกี่ยวกับฮารุว่า ฮารุนี่ เป็นม้าที่น่าทึ่งนะ แข่งมา20ครั้งไม่เคยชนะเลยสักครั้งเดียว แต่ว่าไม่เคยยอมแพ้ไม่เคยถอดใจเลย ก็เริ่มมีคนสนใจนะ เพราะว่าเมื่อ 20 ปีที่แล้วเนี่ยเศรษฐกิจญี่ปุ่นไม่ค่อยดีก็มีคนญี่ปุ่นจำนวนมากเนี่ย เรียกว่าบอบช้ำจาก ภาวะเศรษฐกิจ แล้วก็พยายามที่จะต่อสู้ พยายามที่จะ ทำความเพียร แต่ว่าก็ ไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ รายได้ก็ไม่ค่อยดี หลายคนก็ท้อ แต่พอได้ข่าว ว่ามีม้าตัวหนึ่งนี่ ทั้งที่แข่งไม่เคยชนะเลย แต่ก็ไม่เคยยอมแพ้ คนก็ เริ่มสนใจไปดูฮารุแข่ง เพื่อจะได้กำลังใจนะจากฮารุ แล้วก็อย่างที่คนเขาคาดการณ์ไว้นะฮารุเนี่ย แข่งกี่ครั้งกี่ครั้งก็ไม่เคยชนะ แต่ว่าความที่ ใจสู้ไม่ยอมแพ้เนี่ยมันก็เลยทำให้คนเนี่ย พากันไปดูฮารุแข่ง นัดไหนที่ฮารุเนี่ย วิ่งแข่งนี่ คนจะซื้อตั๋วไปดู ปรากฏว่า ขายตั๋วดีมากเลยนะสนามแข่งม้าที่ชิโกกุเนี่ย คนแห่มา ดูฮารุแข่งทั้งที่บางคนก็ไม่ได้สนใจเรื่องการพนันไม่ได้สนใจเรื่องม้าแข่งเลย แต่ว่ามาซึมซับกำลังใจจากฮารุ ตอนหลังเนี่ยตั๋วเนี่ย มันกลายเป็นของมีค่ามีราคาขึ้นมา กลายเป็นเครื่องรางของขลังนะ ไม่ชนะคือ แปลว่า ไม่เจอภัยไม่เจออันตราย แล้วตั๋ว ดูแข่งม้านี่ก็กลายเป็นเครื่องรางของขลังได้นะสำหรับคนญี่ปุ่น มีหนำซ้ำเนี่ย มันก็มีของออกมาขาย โดยใช้ชื่อฮารุใช้รูปฮารุสติ๊กเกอร์ หรือว่าตัวการ์ตูน ย่าม กระเป๋า ขายดีเลยนะ แล้วก็ตลอดเวลาเนี่ยผ่านไปหลายปีเนี่ยฮารุก็ไม่เคย ชนะเลยนะ ตามหลังเข้ามาตลอด แต่ว่าสิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงคือ ใจที่ไม่ยอมแพ้เรียกว่า ห่อเต็มที่เลยนะ จนกระทั่งแข่งมา100 ครั้งก็ยัง ไม่เคยชนะ แต่ว่ากลับทำให้คนเนี่ยไปดูฮารุแข่งมากขึ้น เพราะว่าฮารุในแง่หนึ่งก็ มันเหมือนกับสะท้อนตัวคนดูเองนะว่า เป็นคนที่ ไม่เคยประสบชัยชนะ แต่ก็ไม่ควรยอมแพ้ นัดสุดท้ายเนี่ยเที่ยวสุดท้ายที่ฮารุแข่งเนี่ยเป็นเที่ยวที่ เป็นนัดที่113นะ บอกว่าคนมาดูฮารุ เต็มสนามเลยเป็นหมื่นเลย และทั้งที่ฮารุ แพ้เหมือนเคย แต่ว่าได้ใจนะจากผู้คน เขามาอำลานะมาอำลาฮารุนะนี่เป็นการแข่งนัดสุดท้าย อยากจะมาเก็บรับกำลังใจจากฮารุ เพราะฮารุเนี่ยบอกเขาว่าสอนเขาว่า สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าชัยชนะก็คือความไม่ยอมแพ้ ฮารุก็เลยกลายเป็นม้าแข่งในตำนาน ที่ไม่เหมือนใครนะ คือไม่เคยได้แชมป์ แต่ว่าได้ใจผู้คนมาก มันทำให้คนมีกำลังใจ เพราะว่าคนญี่ปุ่นจำนวนมากนี่ก็เป็นผู้แพ้นะในทางเศรษฐกิจ ในการแข่งขัน แต่ฮารุก็บอกว่าอย่ายอมแพ้ ให้ทำเต็มที่ เพราะว่า ความสำเร็จ ที่แท้จริงไม่ใช่ชัยชนะ แต่คือการไม่ยอมแพ้ มันเป็นคำที่มันเป็นนิยามที่ดีมากนะ แม้กระทั่งกับสมัยนี้เพราะสมัยนี้เนี่ยคน ต้องการชัยชนะมาก แล้วก็ไม่สนใจว่าจะได้ชัยชนะด้วยวิธีใด อยากได้ชัยชนะแต่ขี้เกียจไม่มีความเพียรก็ใช้วิธีใช้ทางลัด ถ้าอยากจะเรียนให้ได้คะแนนดีๆก็โกงลอกข้อสอบ หรือไม่ก็ใช้ตัวช่วยพวก AI สมัยก่อนก็ มีวิกิพีเดียหรือไม่ก็ตัดแปะมาปั๊ม เดี๋ยวนี้มีกันเยอะเป็นกันเยอะนะ ต้องการได้คะแนนดีๆต้องการได้เลื่อนชั้น แม้กระทั่งอาจารย์นักวิชาการ ก็ใช้วิธีนี้ ไปซื้อ วิทยานิพนธ์ไปซื้อ งานศึกษาวิจัย หรือไปจ้างให้ สำนักพิมพ์เนี่ยก็พิมพ์วารสารวิชาการพิมพ์งานของตัวเองจะได้เลื่อนขั้นเอาไปขอเลื่อนขั้นได้ สมัยนี้เราถือว่า ขอให้ได้ชัยชนะ จะใช้วิธีใดก็ได้ และถ้าไม่เหนื่อยยิ่งดีเลย แต่ว่าฮารุเนี่ยเขา ตอกย้ำ ว่า ความสำเร็จที่แท้จริงที่ยิ่งใหญ่กว่าชัยชนะคือความไม่ยอมแพ้ ชัยชนะเนี่ยจะว่าไปแล้วเนี่ยมันขึ้นอยู่คนอื่นด้วยนะ ถ้าเราไปแข่งกับใครถ้าเกิดว่าเขาเก่งกว่าเราเนี่ยเราก็แพ้เท่านั้นแหละ แต่ความไม่ยอมแพ้หรือความเพียรเนี่ยมันอยู่ที่ตัวเราแท้ๆเลย และนี่คือสิ่งสำคัญ ที่เอามาเป็นบทเรียนสอนใจเราได้นะ แม้แต่เวลาปฏิบัติธรรมเนี่ยอย่าไปคิดถึงความสำเร็จ ในรูปของการได้ความสงบหรือได้โน่นได้นี่ แต่ว่า ให้ถือว่าสิ่งสำคัญกว่า การได้ประสบความสำเร็จ ก็คือการไม่ยอมแพ้ ทำเต็มที่นะ ประกอบเหตุให้เต็มที่แต่ว่าไม่เอา จิตไปผูกติดกับผล เพราะชัยชนะเนี่ยมันก็เป็นของชั่วคราววันนี้ชนะพรุ่งนี้แพ้ แต่ถ้าเราสะสมนิสัยที่ไม่ยอมแพ้ไว้นี่ มันจะติดตัวเราไปจนตายและสามารถจะช่วยให้เราเนี่ยผ่านพระอุปสรรคต่างๆได้ อันนี้เป็นสิ่งที่พ่อแม่ควรสอนลูกด้วยนะ เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลาลูก ไปแข่งกีฬานัดชิงชนะเลิศ รายงานพอแข่งเสร็จลูกมาบอกพ่อว่า ได้ที่สอง พ่อตำหนิลูกแล้วทำไม ไม่ได้แชมป์ เราก็มีมือมีไม้ แต่ที่มองว่าลูกขยันเพียงใดเนี่ย จากเดิมที่ ไม่มีแววอะไรเลยนะก็ขยันมาจนกระทั่งถึงนัดชิงชนะเลิศ ต้องให้ความสำคัญ กับความเพียรของลูก มากกว่าผล ที่เกิดขึ้น บางที ลูกตั้งใจเรียนมากเลยนะ สอบได้ 95% มารายงานพ่อ แทนที่พ่อจะชมกลับบอกว่าแล้วอีก 5% หายไปไหน กลายเป็นว่าตำหนิลูกทั้งที่น่าจะชมลูกนะว่าลูกมีความเพียรพยายาม เราสามารถที่จะหว่านเพาะ ความขยันหมั่นเพียรใจสู้ไม่ยอมแพ้ได้นะ โดยวิธีการ เลี้ยงดูอย่างถูกต้อง นะ ถ้าเราเลี้ยงดูลูก แล้วก็ดูแลใจเราอย่างถูกต้องเนี่ย เราจะเป็นคนที่ มีแต่ความเพียรพยายาม ผลนั้นเนี่ยไม่สำคัญ ขอให้เพียรพยายามก็แล้วกัน แต่ว่าค่านิยมแบบนี้เดี๋ยวนี้สมัยนี้เขาไม่ค่อยยอมรับนะเพราะเขาในเรื่องความสำเร็จมาก จะได้แชมป์แม้จะโกงก็เอาแต่ว่าในระยะยาวแล้วเนี่ย ความสำเร็จที่ประเสริฐที่สุดก็คือความไม่ยอมแพ้ หรือใจสู้ อันนี้มันจะพาเราผ่านพ้นอุปสรรคและนำสู่ความเจริญงอกงามได้ในที่สุดไม่ว่าทางโลกหรือทางธรรม เตรียมรับพร ตังปฏิตังตุมหังขอให้ตผลที่ท่านปรารถนาและตั้งใจแล้วงิบะเมวะสมิชตุจงสำเร็จโดยฉับพลันสัพเพปุเรตุสังกัปปา ความดำริทั้งปวงจงเต็มที่จันโทปนรโสยธา พระจันทร์ในวันเพ็ญ โชติระโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุ ตาไรทั้งปวงจงบำราศไปสัพพโรโควินัสสตุ ทั้งปวงของท่านจงหาย เตภวัตวันตรายโยอันตรายามีแก่ท่าน ทีฆายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน วิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน ตาโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สี่ประการคืออายุวันนาสุขาภละ เจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ ปกติอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวะตุสัพพมังคลัง สัพพมงคลจงมีแก่ท่าน พันตุสัพพเทวตา เหล่าเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พุทธานุภาเวนะด้วยอนุภาแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะ อนุภาแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะ อนุภาแห่งพระสงฆ์สัทธาโสธิภวันตุเต ความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ